สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เป็นเกมที่ สอง ของรอบชิงแชมป์สายของฝั่งตะวันออก Boston Celtics เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ indianapacers ซึ่ง เปิดเกมมาเนี่ยทั้ง สอง ทีมเนี่ยสมบูรณ์ดีทั้งคู่เลย ก็ลงเล่นด้วยกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เปิด quarter แรกมา ฝั่ง indianapacers เล่นได้ดีกว่า คุมจังหวะเกมได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น ที เจ แมคคอนเนลลงมาเป็นตัวสำรองก็สามารถลงมาสร้างความปั่นป่วนได้ Tyrese Haliburton อยู่ในฟอร์มที่ดี แล้วก็ทุกคนเนี่ยช่วยกันเล่นได้ดีมากทำให้ indianapacers เนี่ยรูปเกมดูดีกว่า แล้วก็ขึ้นนำไปก่อนในตอนแรก ซึ่ง ฝั่ง Boston Celtics เนี่ย ทรงเป็นทรงเป๋นะ แต่ว่าข้อดีของพวกเขาเนี่ยเขาได้เกม rebound บอลในเกมรุกซ้ำดาบ สอง ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ เกม rebound เกมวงใน Boston Celtics ทำได้ดีกว่า เพราะไมล์เทอร์เนอร์มีปัญหาเรื่องการฟาวล์เลยทำให้ตอนแรกเนี่ย มันเป็นนำแบบ ห้าหก แต้มเลยสำหรับเพเซอร์ แต่บอสตันก็ยังไล่อย่างต่อเนื่อง จบ quarter แรก indianapacers นำ ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า เข้าสู่ quarter ที่ สอง quarter สองเนี่ย เล่นไปได้ไม่นานไมล์เทอร์เนอร์ก็มีปัญหาการฟาวล์ซึ่งทำให้ indianapacers เนี่ยพอไมล์เทอร์เนอร์ออกปุ๊บ วงในยุบทันที เขาโดนการ rebound เกมรุกซ้ำแบบ โอ้โห quarter สองนี้ก็ rebound เกมรุกไป เจ็ดแปด ครั้งแล้วอะซึ่ง Jalen Brown ก็อยู่ในฟอร์มที่ดี แล้วก็พอไม่มีไมล์เทอร์เนอร์เกมรุกก็ยวบลง เกมรับก็ยวบลง เลยทำให้ Boston Celtics เนี่ย Jalen Brown ทะลวงวงในได้ดีมากไมล์เทอร์เนอร์เป็นจอมบล็อกคนหนึ่งของลีกนะ พอออกจากใต้แป้นไปเนี่ย Jalen Brown เขาก็ข้ามวาง ข้ามวาง ข้ามวาง มีช่วง run ยี่สิบ แต้มด้วยซ้ำทำให้ Boston Celtics เนี่ยในช่วง quarter ที่ สอง Jalen Brown กด สิบหก คะแนน พา Boston Celtics กลับมานำ ห้าสิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบเอ็ด และก็เข้าสู่ quarter ที่ สาม quarter สามเนี่ย Jalen Brown ก็ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง และมี derrickwhite ทั้งสองคนเนี่ย Jalen Brown บุกทะลุทะลวง เททัมบุกทะลุทะลวง ดีดบอล movement มี derrickwhite รอจบ สาม คะแนนทำให้ Boston Celtics เนี่ยเก็บสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง และก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ท้าย quarter สาม Tyrese Haliburton เจ็บจนต้องออกจากเกม หลังจากนั้นเนี่ย indianapacers เครื่องสะดุดเลยก็ว่าได้ จบ quarter สาม Boston Celtics นำ เก้าสิบสาม ต่อ แปดสิบ และก็ quarter สุดท้าย สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง คุณภาพเกมรุกเกมรับตัวสำรองพอไม่มี Haliburton Boston Celtics หมูมากๆ ซึ่ง Boston Celtics เนี่ยได้ยำหมูมากๆ ใช้คำผิด ใช้คำผิด Boston Celtics ได้ยำหมูเลยเพเซอร์คือเป็นหมูไปเลยแหมมีแก้คำซึ่งใน quarter สี่เนี่ยมันสู้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ท้ายเกมเนี่ยก็ปล่อยตัวสำรองเล่นกันนะครับ จบเกม Boston Celtics ถล่มยับ ร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบ นะ ซึ่งสถิติเด่นๆหลังเกมเนี่ย Boston Celtics ได้แต้มวงในเยอะกว่า ห้าสิบสี่ indianapacers สามสิบหก ตัวสำรองเพเซอร์ได้แต้มเยอะกว่าเพราะมีโอกาสได้เล่นเยอะ สามสิบเก้า บอสตัน สิบเก้า Turnover อินเดียนาไม่ดีเลย สิบหก ครั้งนะครับ แล้วก็การ rebound บอลเซลติกดีกว่า สี่สิบ ครั้ง Second Chance เซลติกดีกว่า สิบแปด คะแนน indianapacers สิบสาม คะแนน เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นในหลังเกมดีกว่า ตอนนี้โมเมนตัมทิศทางของซีรีส์กำลังจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ประเด็นแรกนะครับ พูดถึงพระเอกของเกมนี้นะครับ นั่นคือ Jalen Brown Jalen Brown วันนี้กด สี่สิบ คะแนน ซึ่งมีหลายต่อหลายคนเนี่ยไปพูดถึงว่าก่อนหน้านี้วันก่อนนะเพิ่งมีการประกาศรางวัล All เอ็น บี เอ ไป Jalen Brown ไม่ได้ติดเลยทีม หนึ่ง ทีม สอง ทีม สาม แต่เป็นผู้เล่นที่รับเงินแบบเยอะมากที่ Boston Celtics เขาเลยมองว่าการที่ Jalen Brown พา Boston Celtics เป็นทีมอันดับที่ หนึ่ง ของลีก แต่ไม่ติด All เอ็น บี เอ สักทีม มันเป็นแรงผลักดันในตัวเขาให้ระเบิดฟอร์มในเกมวันนี้หรือไม่ Jalen Brown วันนี้กด สี่สิบ คะแนน field goal โดยรวมยิง ยี่สิบเจ็ด ลง สิบสี่ field goal ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มกดไป สี่ ลูก field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์มี สอง assist แล้วก็มี ห้า rebound วันนี้ Jalen Brown คือ คือดีมาก จังหวะทะลุทะลวง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ผมยังไม่เห็นว่า Boston Celtics จะเอาใครแบบ คืออินเดียผมชอบพูดสลับกันอะ indianapacers เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่าใครจะจับ Jalen Brown อยู่ ถ้าวันนี้เขามือร้อนเมื่อไหร่ สาม แต้มก็ได้ ข้ามวางก็ได้ เชื่อมเกมก็ได้ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ถ้าแฟนบอสตันจะจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ย Jalen Brown choke มาก หลุดฟอร์มไปเลย แต่ว่าปีนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่เหมือนปีที่พาทีมเข้าชิงกับ Golden State Warriors หลายต่อหลายครั้ง แทบจะเป็นเหมือนมือหนึ่งของทีมแล้วด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าอยู่ในฟอร์มขนาดนี้มีลุ้นนะฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงที่เขามั่นใจแล้วก็run fast break คนเดียวคนเดียวเนี่ย เป็นช่วงที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ของ Jalen Brown วันนี้ดีจริง ๆ นะ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยผมมองว่าเป็น key ใหญ่ของเกมวันนี้คือปัญหาการฟาวล์ของไมล์เทอร์เนอร์แล้วก็ผู้เล่นหลายต่อหลายคน จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ของเพเซอร์เนี่ยออกลูกฟาวล์เป็นหลัก แล้วก็ไมล์เทอร์เนอร์เนี่ยไม่ได้save ฟาวล์ฟาวล์สอง quarter แรกฟาวล์สาม quarter ที่ สอง จนต้องออกไปนั่งทำให้ทีมเนี่ยแพ้ rebound หนักมาก ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโดน rebound เกมรุกกระจุย แล้วก็ซ้ำดาบ สอง เยอะมากๆ แม้ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ย Boston Celtics จะผ่อนเกมนะ เกม rebound เกมรุกเนี่ย Boston Celtics rebound ไป สิบแปด ครั้ง เยอะจริงๆ เพเซอร์เนี่ย สิบสาม ครั้งมันห่างกันพอสมควรนะ ก็ต้องบอกว่า สิบแปด คะแนนกับ สิบสาม คะแนนเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างกันมากๆ แล้วก็ฝั่งโค้ช indianapacers ก็ให้สัมภาษณ์เองว่าท้ายเกมเนี่ย เกมนี้เรามีปัญหาเรื่อง turnover turnover เยอะพอสมควร สิบหก ครั้ง แล้วก็การฟาวล์ก็มีผลเช่นกัน แล้วก็การ rebound บอลซ้ำดาบ สอง ก็เสียเปรียบเช่นกัน กลายเป็นว่าบาสยุคนี้มันไม่ได้คุยที่เรื่องตัวผู้เล่นละ มันดูรูปเกมแล้วใคร rebound ดีกว่าก็จะมีโอกาสคุมเกม ใครเสียน้อยก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะ มันอยู่ที่เกมแบบนี้ ซึ่งวันนี้เพเซอร์ทำได้ไม่ดีเลย ก็ต้องไปดูต่อไปเพราะว่าอย่าลืมว่าช่วง quarter สองเนี่ย Boston Celtics เขา run หนีไปเนอะ quarter สามเนี่ยพอไมล์เทอร์เนอร์ทุกคนกลับมาอยู่ปกติ เซียแคมก็มีโอกาสได้เจาะเหมือนกัน เซียแคมก็มีรูมีช่องให้เจาะ ก็ยังมีโอกาสไล่คืนมา ส่วนในประเด็นที่ สาม นะครับ นั่นคือเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือไทรีส แฮลิเบอร์ตัน วันนี้ไทรีส แฮลิเบอร์ตันมี สิบ คะแนน แล้วก็ field goal โดยรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขามี สี่ rebound มี แปด assist เล่นไปแค่ ยี่สิบเจ็ด นาที quarter สาม ตอนท้ายเจ็บ ซึ่ง อาการบาดเจ็บออกมาทันทีนะครับไทรีส แฮลิเบอร์ตันเจ็บแผลเดิม ฟังนะครับ เจ็บแผลเดิม เขาเจ็บที่ hamstring ซ้ายมาก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งการเจ็บ hamstring เนี่ยแล้วแผลเดิมเมื่อมกราเนี่ยเดือนนี้เดือน ห้า ผ่านมา สี่ เดือน ตอนนั้นที่เดือนมกราคมไทรีส แฮลิเบอร์ตันพักไป สิบ แมตช์ สิบ แมตช์เนี่ยก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณพักเดือนหนึ่งอ่ะพักเกือบเดือนอ่ะไม่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน โดยเฉลี่ยสำหรับ สิบ แมตช์ใน NBA นะ ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้ามันไปขนาดเนี้ยแล้วเจ็บที่แผลเดิมที่เคยเจ็บแล้ว hamstring อ่ะมันเหมือนมันมัดใหญ่อ่ะอย่างที่เราเห็นนะ โอ จี อนูโนบี้เจ็บก็แทบจะปิดซีรีส์ไปเลยกลับมาก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิม ซึ่ง hali ถ้าเจ็บเนี่ย แล้วแผลเดิมที่เจ็บมา สิบ นัด ผมว่า จะกลับมาในวัน สอง วันนี้คงเป็นไปได้ยากเพราะว่าซีรีส์นี้ในปีนี้นะ มันเว้นเล่นวันพักวันวันพักวัน เดี๋ยวมะรืนเนี่ยเกม สาม ใช่ไหมมะรืนคือวันอาทิตย์เกม สาม วันอังคารเกม สี่ มันมันกระชั้นมากอะ่ะ พักฟื้น ห้า วันกับ hamstring แผลเดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยาก ผมมองว่าไออาการบาดเจ็บครั้งนี้ของไทรีส แฮลิเบอร์ตันเนี่ย มันอาจจะทำให้ซีรีส์นี้เปลี่ยนไปอีกหน้ามือนึงเลยก็ได้ ตอนแรกเนี่ยผมยังคิดว่าอาจจะมี สี่สอง นะ นี่ซื้อเสื้อมาแล้วด้วยกะว่าเออ สี่สอง ให้ดูสนุกสนุกหน่อยนะ แต่พอไม่มีแฮลิเบอร์ตันเนี่ย เรารู้เลยว่าเขาเป็น star เบอร์หนึ่งของทีมจริงๆ เขาเล่นแล้วเพื่อนร่วมทีมดีขึ้น การเซตเกม การเจาะเกม ถ้า hali ไม่อยู่ ผมว่าเพเซอร์โอกาสคาบ้านสูงมาก แล้วก็ จาก สี่สอง สี่หนึ่ง เนี่ย มันจะเป็น สี่ศูนย์เอาเด เพราะตอนนี้ Boston Celtics ดีมาก แล้วก็พร้อมจะปิดเกมทุกคน แล้วไม่มี hali เนี่ย มันมันยวบจริง ๆ มันไม่ได้จริงๆ เพเซอร์ คิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่ามีโอกาสไหม สี่ศูนย์ คอมเมนต์มา พูดถึงประเด็นต่อมานะครับ นั่นคือ jasontatum jasontatum เนี่ยวันนี้มี ยี่สิบสาม คะแนน field goal โดยรวมยิง ยี่สิบ ลง เก้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยิง เจ็ด ลง หนึ่ง แล้วก็มี สี่ turnover ก็ ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะ jasontatum turnover ก็เยอะยิง สาม แต้มก็ไม่ได้ลุ้น ยังไม่ใช่ร่างที่ดีที่สุด แต่ว่า วันนี้ผมก็นั่งคิดว่าผมจะคุยเรื่องอะไรกับ jasontatum ดี ผมรู้สึกว่า อ่ะผมดู Boston Celtics ทุกปีนะในเพย์ออฟผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นแฟน Boston Celtics ผมจะอุ่นใจกับกรณี jasontatum อันนี้อันนี้งงนะ อันนี้คนดูงงนะ บอกว่าพี่ก้องมึงไปละหัวมึงอาจจะโดนฟาดพื้นมานะ ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ผมหมายความว่าผมอยากจะเล่าอย่างนี้ก่อนว่า ทุกปีเนี่ย Boston Celtics อะเททัมอะเขาจะเป็นมือหนึ่งของทีม มือหนึ่งแบบชัดเจนไปเลย ถ้าเกมไหนเททัมฝืด โอกาสแพ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสแพ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลอดปีนี้ยังเห็นไหมลุ่มๆดอนๆ แล้วก็เขาเป็นคนไม่ได้ยิงเยอะเกินไป Jayson Tatum ยิงอยู่ ยี่สิบ ครั้ง โอกาสมันก็เฉลี่ยเฉลี่ยไป ซึ่ง Jalen Brown ยิงเยอะกว่ายิง ยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยซ้ำแต่ผมจะมองว่า ในเมื่อเททัมมันบอดขนาดนี้แล้วทีมยังชนะอยู่ มันหมายความว่า jrueholiday ยังพึ่งพาได้ jrueholiday ยังมี สิบห้า แต้ม มี สิบ แอสซิสต์แล้วจังหวะที่ต้องการแต้ม แกทำได้เสมอ derrickwhite สองฤดูกาลที่ผ่านมายกระดับตัวเองมาได้ดีมากๆ derrickwhite มี ยี่สิบสาม คะแนนมี หก แอสซิสต์และ Jalen Brown มี สี่สิบ แต้ม คือคือเราถ้าเราเป็นแฟนบอสตัน ถ้าเรานะ ถ้าตีต่างว่าเราเป็นแฟนบอสตันเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เราโอเคกับการที่เททัมกาก ที่มันหลุดไปขนาดนี้ เพราะว่ามันจะได้ให้คนอื่นเนี่ยยกขึ้นมา แล้วบางทีเนี่ยอาจเฉลี่ยบทบาทใหม่ ก็หวังว่าเขาจะฟื้นกลับมาให้ทัน แต่ว่าถ้าเป็นแฟนบอสตันจะรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยมันก็ไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนเว้ย เททัมบอดเมื่อไหร่ เราก็มีโอกาสแพ้ทันที แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่มีเททัมเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเททัมยังมีประโยชน์ไหม มี field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์จบสกอร์ใกล้ห่วงได้ เกมรับได้ ดึงตัวประกบได้ แม้ว่า playmaker จะไม่ชัด แต่มีประโยชน์มีคุณค่าในเกม ถ้า สาม แต้มดีกว่านี้ แล้วก็บางลูกเนี่ย พ่อเลิกเลี้ยงฝ่าไปมุมให้เขาลุมได้แล้ว มันเสีย turnover ลูกนั้นเยอะไปหน่อยนะพ่อ เอาล่ะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็สรุปเลยนะครับ Pascalsiakam ดีมากๆนะ อาจจะเป็นกุญแจดอกเดียวของเพเซอร์ละ มี ยี่สิบแปด คะแนนในเกมนี้มี สอง แอสซิสต์มี ห้า rebound อารอนเนสมิธมี เก้า คะแนนวันนี้จับเททัมไม่อยู่ มุกนี้ใช้ไม่ได้ละไมล์เทอร์เนอร์มีปัญหาการฟาวได้ไป แปด แต้ม แล้วก็ สี่ rebound น้อยไปนิดสำหรับเวลาลงเล่น เนมฮาร์ดเล่นได้ดีนะวันนี้เกมรุกคมมากมี สิบหก คะแนน Tyrese Haliburton สิบ คะแนน แปด แอสซิสต์เจ็บ hamstring น่าเป็นห่วง โอบีท็อปปิ้น สิบเอ็ด คะแนนก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนฝั่ง Boston Celtics เนี่ยก็พูดไปเกือบทุกคนละ ก็มีอัลฮาฟอร์ดอีกคนนึงเป็น หก คะแนน แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็เล่นได้ดีวันนี้เพตันพิชชาร์ดลงมาโดดเด่นในตัวสำรองนะ ผมมองว่าณจุดนี้ Boston Celtics มีโอกาส สี่ศูนย์ เยอะมากๆ อันนี้ไม่ได้เจิมเลย อันนี้พูดจากใจเลย ไม่รู้ว่าไอการซื้อเสื้อนี้มีผลไหม แต่ผมรู้สึกว่า Boston Celtics เนี่ยทางสะดวกโยธินมากๆ แล้วมาดูปีนี้ฝั่งตะวันออกไม่สนุกเลย เพราะอะไรรู้ว่าเพราะ derby match มันมันไม่มีอ่ะไอพวกฮีทบัคซิกเซอร์อย่างเงี้ยมันชิงตกรอบไปหมดอ่ะ พวกเหล่าตัวเต็งในฝั่งตะวันออกอ่ะมันร่วงไปหมดอ่ะ แล้วดูดิ บอสตันต้องมาเล่นกับเพเซอร์ แล้วเราเรารู้สึกว่าบางทีเล่นกับอินเดียนาอาจจะมันกว่าด้วยซ้ำแล้วแล้วมาเล่นกับเพเซอร์ การที่ถ้าสมมุติว่าได้เล่นกับนิวยอร์กอ่ะอาจจะมันกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออวันนี้อาจจะพูดสลับสลับกันตะวันออกนี้เหมือนได้ทำคลิปเข้มข้นน้อย ก็ถือว่า ยินดีกับแฟนบอสตันอ่ะผมว่าโอกาสเข้าชิงสูงมากๆแล้วนะ ไม่รู้คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาเกมนี้มัน มันไม่มีประเด็นอะไรให้พูดอ่ะ มันเหนื่อยๆอ่ะ วันนี้จะไม่มีไลฟ์สดนะ เพราะว่าประเด็นมันน้อยมากๆ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ เก็บแรงไว้ดูเต็มๆในวันที่วูฟเจอกับเดนเวอร์ ในวันที่วูฟเต็มถัง มาดูกันว่าใครจะชนะ และเดี๋ยวมาดูคลิปกันต่อพรุ่งนี้นะ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย